กลัว
อืม
อดอดอดล้างรถเลยค่ะ
ต้นกล้าม
ใส่ชุดว่ายน้ำมาไหม
กล้า
ไม่ใส่ค่ะโชว์โป๊เลยค่ะ น้องตะวันปั่นยิ้ม สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเปิดร้านแคร์คาล้างรถ
คาแคร์
อ่าค่ะแคร์ค่ะ ตอนนี้นักเรียนกำลังจัดของอยู่ ในร้านสายยางมาจากวัด น้องตะวันอยู่บ้านใหม่นะคะ
โอ้ โอ้บ้านใหม่สวยเนาะ เปิดน้ำแล้วอุ๊ยอุ๊ย น้ำไหลแล้วเปิดน้ำไหลแล้ว อุ้ยลื่นเลยระวังนะ
Okay.
อืม โอ้ ฉีดน้ำเป็นวงเพื่ออะไรคะ
ไม่ลื่น
จะได้ลื่นๆ
ตอนนี้น้องตะวันมาเล่นน้ำ
อืม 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 อืม
เหมือนตัวเองกำลังฝึกว่ายน้ำเลยอะ
โอ้เหมือนไปเที่ยวทะเลเลยอะ หนึ่งสองสาม วืบโห โอ้โหสบายเลยเพื่อนๆตะวันเล่นน้ำอยู่หน้าบ้านคลายร้อนอากาศร้อนๆนะวันนี้นะ นอนเล่นน้ำสบายเลย โอ้โห นี่เปิด
มาเลยจ้ามาเลยจ้าคาแคร์ล้างรถ
นี่เปิดร้านคาแคร์ด้วย
มาเล่นน้ำได้ด้วยนะคะต้องใส่ชุดว่ายน้ำมามาเลยจ้ามาเลยจ้า ไปล้างรถ
อุ๊ยน้องต้นกล้าโดนเท
ไปล้างรถดีกว่า
อืม
อดอดอดล้างรถเลยค่ะ
ต้นกล้าม ต้นกล้า
ใส่ชุดว่ายน้ำมาไหม ไม่ใส่ค่ะโชว์โป๊เลยค่ะ โอเคเล่นน้ำเลย
เล่นน้ำรอนะต้นกล้าเดี๋ยวพี่ตะวันจะล้างรถให้ นอนรอนะ
ยืมน้ำหน่อย
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โห
อันนี้ไม่หักนะคะเพื่อนๆนี้ไม่หัก
อ๋อ มันเปิดประกอบได้เนาะ อือหือ อืม ต้นกล้าโอ้น้ำน้ำเข้าจมูกต้นกล้าแล้ว น้ำไว้นะ ใส่ท้ายกระบะไว้ ปึ๊บ
อ้าว
อ่า อ่ะยังไม่เต็มเลยอีกหน่อยนึง โอ้
หมดหมดหมด
โอเค ไป ไปปิดน้ำไว้ก่อน น้ำก่อนนะ โอเคเลย อ่า
ขอลองอะไรแบบไม่มีน้ำหน่อย เหมือนกันแต่
<laughs>
อ้าวให้ล้างรถ
ล้างรถจ้า ล้างรถ ถ้าใครมีรถ รถเล็กรถใหญ่เชิญที่ร้านตะวันได้เลยนะ ตะวันล้างทำความสะอาดให้เป็นอย่างดี โอ้โห อ๋อ ล้างรถจ้า ล้างรถจ้า เสร็จหรือยัง ต้นกล้าจะหลับแล้วนะ
มันมี
เสร็จหรือยัง ต้นกล้าหลับแล้วนะ
ล้างรถเสร็จแล้ว เย้
อืม
กลับบ้านดีกว่า แต่เอ๊ะเราขาดอะไรไปอย่างหนึ่งตั้งตั้ง เอาคนใหม่ก็ได้ อ้าว ข้าคือจระเข้ชอบลงน้ำ ข้าคือไดโนเสาร์ชอบลงน้ำตู้ ข้าคือกุ้งแฮมสเตอร์สีเขียวกันน้ำ ฉันคือปลาวาฬ สำหรับคลิปวิดีโอนี้น้องตะวันขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องตะวันปั่นยิ้มด้วยนะคะ บ๊ายบาย